ครับ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาดีแล้วทุกวันทุกวันขอให้ผลปู่พระพุทธเจ้าจงมีส่วนได้รับบุญรับกุศลจากข้าพเจ้านายคมสันมีดีหรือว่านายสัญญาคำพาคุณด้วย ก็ไปนั่งยืนปู่พระพุทธรูปนะครับ ก็ขอกราบพระก่อนนะครับพี่น้อง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิเทินสาธุคุณปู่สาธุนะครับสาธุลูกอมขะขอถ่ายทำคลิปขอให้คุณปู่ดังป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 ังเลยนะครับคุณปู่สาธุนะครับครับ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาดีแล้วทุกวันทุกวันขอให้ผลปู่พระพุทธเจ้าจงมีส่วนได้รับบุญรับกุศลจากข้าพเจ้านายคมสันมีดีหรือว่านายสัญญาคำพาคุณด้วย สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผม ก็พาพี่น้องมาเดินเล่น ดูรถไฟกันเนาะ <laughs> ดูรถไฟกันครับ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาดีแล้วทุกวันทุกวันขอให้ผลปู่พระพุทธเจ้าจงมีส่วนได้รับบุญรับกุศลจากข้าพเจ้านายคมสันมีดีหรือว่านายสัญญาคำพาคุณด้วย อยู่ที่หน้าในหัวลำโพงแป๊บหนึ่งก่อนนั่งเอาแบบแรงก่อนเพราะว่า ที่นี้นะครับพี่น้อง ขอขอบคุณมากเลยนะครับทุกๆท่านทุกๆคนสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ สุปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณปู่พระพุทธเจ้านะไปเถินสาธุคุณปู่สาธุนะครับสาธุลูกอมขะขอถ่ายทำคลิปขอให้คุณปู่ดังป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 ังเลยนะครับคุณปู่สาธุนะครับสุปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุณปู่พระพุทธเจ้านะ พี่น้องถึงแล้วนะถึงห้องใหญ่แล้วถึงบ้านใหญ่แล้วพี่น้องพี่น้องถึงบ้านใหญ่เราทำไงเราต้องไปกราบพระพุทธชินราชก่อนนะพระพุทธรูปชินราช เอ้ยนะครับ ไปกราบพระก่อนนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณ ไปพักอยู่ ประมาณสักแป๊บหนึ่งก็ คนเยอะแยะเลยพี่น้อง ชาวต่างชาติเยอะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งเข้ามาเมืองไทยเยอะมากเลยพี่น้อง ก็ขอกราบพระก่อนนะครับพี่น้อง กันนะครับแล้วก็ ไปนั่งเล่นบ้านใหญ่ด้วยแหละบ้านใหญ่ก็คือบ้าน อืมห้องใหญ่เลยนะครับที่หัวลำโพงนะครับ ห้องใหญ่นะครับก็คือบ้าน พี่น้องถึงแล้วนะถึงห้องใหญ่แล้วถึงบ้านใหญ่แล้วพี่น้องพี่น้องถึงบ้านใหญ่เราทำไงเราต้องไปกราบพระพุทธชินราชก่อนนะพระพุทธรูปชินราชใหญ่ของผมเองก็คือหัวลำโพงนั่นเองนะครับพี่น้อง ลงไปใต้ดิน ลงไปห้องใต้ดินเพราะว่าผมวันนี้ผมตั้งใจจะไปธนาคารด้วยแหละนะครับ อยู่ข้างหน้าหัวลำโพงนะครับ ข้างหน้าหัวลำโพงนะครับพี่น้อง ดูที่หน้าในหัวลำโพงแป๊บหนึ่งก่อนนั่งเอาแบบแรงก่อนเพราะว่า พี่ราชนะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปกราบกราบด้วยกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผม ก็พาพี่น้องมาเดินเล่น ดูรถไฟกันเนาะ <laughs> ดูรถไฟกัน ดูที่หน้าในหัวลำโพงแป๊บหนึ่งก่อนนั่งเอาแบบแรงก่อนเพราะว่า พี่ ลงไปใต้ดิน ลงไปห้องใต้ดินเพราะว่าผมวันนี้ผมตั้งใจจะไปธนาคารด้วยแหละนะครับ อยู่ข้างหน้าหัวลำโพงนะครับ คุณปู่พระพุทธรูปนะครับ พวกเรานะครับอืม ไปไหนเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วโอ้พี่น้องเอ้ยดูสิห้องโถงห้องใหญ่นะครับเย็นเจี๊ยบเลยมีความสุขจังเลยพี่น้องนะครับมีความสุขจังเลยนะครับแล้วก็ ไปนั่งเล่นบ้านใหญ่ด้วยแหละบ้านใหญ่ก็คือบ้าน อืมห้องใหญ่เลยนะครับที่หัวลำโพงนะครับ ห้องใหญ่นะครับก็คือบ้าน ก็ไปนั่งอยู่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตัง
ราชนะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปกราบกราบด้วยกันนะครับ ก็ขอกราบพระก่อนนะครับพี่น้อง ก็ไปนั่งอยู่
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง
คนเยอะแยะเลยพี่น้อง ชาวต่างชาติเยอะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งเข้ามาเมืองไทยเยอะมากเลยพี่น้องดูที่หน้าในหัวลำโพงแป๊บหนึ่งก่อนนั่งเอาแบบแรงก่อนเพราะว่า นี่
วิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุป
เดี๋ยวนี้จะถึงสี่นาทีแล้วเอาสี่นาทีดีกว่านะครับพี่น้องครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเราก็จะเดินถ่ายทำไปขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียง
ครับ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมาดีแล้วทุกวันทุกวันขอให้องค์ปู่พระพุทธเจ้าจงมีส่วนได้รับบุญรับกุศลจากข้าพเจ้านายคมสันมีดีหรือว่านายสัญญาคำพาคุณด้วย
ราชนะอืมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปกราบกราบด้วยกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผม ก็พาพี่น้องมาเดินเล่น ดูรถไฟกันเนาะ <laughs> ดูรถไฟกัน ลงไปใต้ดินนะ ลงไปห้องใต้ดินเพราะว่าผมวันนี้ผมตั้งใจจะไปธนาคารด้วยแหละนะครับ อยู่ข้างหน้าหัวลำโพงนะครับ อันนะครับแล้วก็ ไปนั่งเล่นบ้านใหญ่ด้วยแหละบ้านใหญ่ก็คือบ้าน อืมห้องใหญ่เลยนะครับที่หัวลำโพงนะครับ ห้องใหญ่นะครับก็คือบ้าน ก็ขอกราบพระก่อนนะครับพี่น้อง ลงไปใต้ดิน ลงไปห้องใต้ดินเพราะว่าผมวันนี้ผมตั้งใจจะไปธนาคารด้วยแหละนะครับ อยู่ข้างหน้าหัวลำโพงนะครับ ใหญ่ของผมเองก็คือหัวลำโพงนั่นเองนะครับพี่น้อง ปู่พระพุทธรูปนะครับ ปู่พระพุทธรูปนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตัง
พี่น้องถึงแล้วนะถึงห้องใหญ่แล้วถึงบ้านใหญ่แล้วพี่น้องพี่น้องถึงบ้านใหญ่เราทำไงเราต้องไปกราบพระพุทธชินราชก่อนนะพระพุทธรูปชินราช ผมมาพักประจำนะครับมาพักแบบมานั่งคุยกับพี่น้องบางทีก็ มาถ่ายทำที่ห้องใหญ่เลยนะครับบ้านใหญ่ของ ผมเองนะครับป้าดูที่หน้าในหัวลำโพงแป๊บหนึ่งก่อนนั่งเอาแบบแรงก่อนเพราะว่าที่ใหญ่ของผมเองก็คือหัวลำโพงนั่นเองนะครับพี่น้อง
ใหญ่ของผมเองก็คือหัวลำโพงนั่นเองนะครับพี่น้อง นะครับแล้วก็ ไปนั่งเล่นบ้านใหญ่ด้วยแหละบ้านใหญ่ก็คือบ้าน อืมห้องใหญ่เลยนะครับที่หัวลำโพงนะครับ ห้องใหญ่นะครับก็คือบ้าน สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผม ก็พาพี่น้องมาเดินเล่น ดูรถไฟกันเนาะ <laughs> ดูรถไฟกันพวกเรานะครับอืม ไปไหนเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วโอ้พี่น้องเอ้ยดูสิห้องโถงห้องใหญ่นะครับเย็นเจี๊ยบเลยมีความสุขจังเลยพี่น้องนะครับมีความสุขจังเลย คนเยอะแยะเลยพี่น้อง ชาวต่างชาติเยอะ เดี๋ยวนี้ฝรั่งเข้ามาเมืองไทยเยอะมากเลยพี่น้อง